สำนักงานเกษตรอำเภอโนนคูณ มีการส่งเสริมให้เกษตรกรรวมตัวกันเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร โดยอำเภอโนนคูณ มีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทั้งหมด สามสิบห้ากลุ่ม สมาชิก สี่ร้อยเก้าสิบห้า ราย ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรต้นแบบคือ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสตรีจักสานและตัดเย็บผ้า ที่ตั้ง เลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลโพ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนางทองใบสายที เป็นประธานกลุ่ม มีสมาชิกทั้งหมด สิบเก้า คน มีกิจกรรมคือ การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทอผ้าไหม และจักสาน ความเป็นมาของกลุ่ม
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทองใบสาย ดิฉันนางทองใบสายทีค่ะ ประธานกลุ่มอาชีพ จักสานตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วก็ไหมค่ะ ก็มีสมาชิกทั้งหมด สิบเก้า คนค่ะ ที่ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ สิบเอ็ด บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด บ้านห้วยพยุง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลโพ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม
มีผ้าไหม มีเส้นไหมค่ะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อื่นค่ะ
ค่ะ แล้วการตลาดล่ะคะ ขายด้านไหนบ้าง
การตลาดขายออนไลน์ แล้วก็บูธต่างๆที่หน่วยงานราชการจัดขึ้นค่ะ
จุดเด่นและเอกลักษณ์ของกลุ่ม
จุดเด่นของกลุ่มเราก็เป็นกลุ่มที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเองค่ะ สาวเอง ทอเอง แล้วก็จัดจำหน่ายเองค่ะ ก็คือจุดเด่นของเราก็คือหม่อนเราเราไม่ใช้สารเคมี และเป็นใบหม่อนที่ธรรมชาติค่ะ เป็น เป็นธรรมชาติ
แนวทางการขับเคลื่อนงานในอนาคต เราสามารถแนะนำและฝึกอบรมกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ด้านการตัดเสื้อผ้าและการออกแบบเพื่อนำผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการทอผ้ามาตัดเย็บเพื่อสร้างมูลค่า เช่น การตัดชุดผ้าไหม การทำของชำร่วยจากผ้าไหม การทำกระเป๋าจากผ้าไหม เป็นต้น ซึ่งจะทำให้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมีกิจกรรมร่วมกันตลอดทั้งปี ทั้งนี้ยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกภายในกลุ่มอีกด้วย